ดราม่าวอลเลย์บอลซีเกมมันจะมาเรื่อยๆอย่างแน่นอนนะครับท่านผู้ชมครับหนึ่งไลค์กับคลิปแชร์คลิปนี้ก่อนผมเนี่ยระวังเต็มที่จะได้ไม่กระทบใครนะครับเพราะว่าผมเข้าใจทั้งสองฝ่ายว่าทางสมาคมต้องเจออะไรในตอนนี้รวมถึงนักกีฬาวอลเลย์บอลนะครับว่าต้องเจออะไรอยู่ในตอนนี้นะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าความสำเร็จที่ผ่านมานั้นของสมาคมวอลเลย์บอลนะครับมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะครับที่คว้าทั้งเหรียญทองของทางฝั่งทีมหญิงแล้วคว้าทั้งเหรียญทองของทางฝั่งทีมชายเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของทางฝั่งของวอลเลย์บอลนะครับต่างจากฟุตบอลทีมชาติไทยเอ้ยลุ้น ฟุตบอลไทยลุ้นสี่เหรียญทองเลย แล้วก็ไม่ได้สักเหรียญเลยแล้วตอนนี้ก็เอ่อนายกสมาคมหายไปไหนไม่รู้แล้วต่างจากน้าสมพรนะครับท่านผู้ชมครับผลงานจะดีผลงานจะกากอะไรเนี่ยแกก็ยังออกสื่อเสมอมาถึงแม้ว่าจะมีปมต่างๆว่าผลงานห่วยขนาดไหนแกก็ยังพยายามตอบคำถามให้ดีที่สุดผมต้อง นี่คือสปิริตของคนยุคก่อนๆนะครับที่พยายาม พยายามข้ามรุ่นแล้ว แกต้องเจอเรื่องราวใหม่ๆมากกว่า สิบยี่สิบ ปีที่แกเคยอยู่มาสมัยก่อนนะครับท่านผู้ชมครับจากการตอบคำถามเนี่ยที่ออกสื่อมวลชนที่หลายคนเนี่ยฟังไปแล้วนะครับที่ยามีนพูดว่าได้เก้าร้อยหักเหลือหกร้อยบาทมันไม่ใช่คือการโกงครับแต่มันคือการหักค่าที่พักค่าใช้จ่ายค่าสบู่ค่าแอร์ค่าอะไรของแกเนี่ยนะครับโดยยามีนก็บอกเลยครับว่า มันเป็น หลังจากแกปลดเกษียณเนี่ยสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยเบี้ยเลี้ยงมันก็เก้าร้อยอยู่แล้วตอนนี้เนี่ย สมัยก่อนต้องหักสามร้อยหรือหกร้อยแต่ตอนนี้เนี่ยค่าก๋วยเตี๋ยวมันขึ้นจากสามสิบห้าเนี่ยตอนนี้เป็นเจ็ดสิบแล้วแกอยากจะบอกว่าคนสูงสองเมตรกว่าอย่างผมเนี่ย น้าสมพรคิดว่ากินจานเดียวมันอิ่มหรือเปล่าครับคนสูงสองเมตรนะครับก๋วยเตี๋ยวต้องมีสามจานสำหรับน้องยามีนของผมยามีนเป็นรุ่นน้องผมนะครับผมไม่บอกว่าผมแก่เท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นผมเข้าใจคนสูงสองเมตรกว่าเหมือนยามีนเขาดีนะครับต้องกินขนาดไหนและนักกีฬาวอลเลย์บอลเนี่ยไม่ใช่นักกีฬาฟุตบอลอย่างเจชนาธิปนะครับสูงหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรยามีนเนี่ยสูงเกือบสองเท่าของเจ้าเจครับยามีนเนี่ยสองเมตรสาม สองเมตรสี่นะครับ แหมแล้วแกก็บอกครับว่าจริงๆเนี่ยเล่นทีมชาติเนี่ยเล่น คือถ้าเล่นลีกอย่างเดียวเนี่ยครับ เล่นทีมชาติเนี่ยมันก็ เปลืองค่าใช้จ่ายเยอะมากครับ แล้วสามร้อยหักไปเนี่ยสมาคมก็แจ้งว่าเป็นการหักค่าที่พักค่าดูแลต่างๆเนี่ยครับเหลือหกร้อยบาทซึ่งมันสิบปีที่แล้วนะครับน้าสมพรเนี่ยแกพูดในบทสัมภาษณ์ของแกเองที่ออกสื่อต่างๆเนี่ยถ้าใครไม่วิเคราะห์ดูเนี่ยจะไม่รู้นะครับพอเขาถามถึงว่าไอ้บทนี้เนี่ยของยามีนมันเกิดจากอะไรเนี่ยครับแกก็พูดถึงเรื่องของมันเป็นระเบียบอยู่แล้วครับในการหักค่าใช้จ่ายอะไรแบบนี้ซึ่งแกจะบอกว่าครับ ทุกสมาคมเนี่ยมันมีการหักแบบนี้อยู่แล้วนะครับมันไม่ใช่แค่สมาคมนะครับท่านผู้ชมครับในการหักค่าใช้จ่ายเรื่องของที่พักแล้วก็อาหารให้กับนักกีฬาด้วยนะครับแต่มันเป็นถึงหน่วยงานราชการอื่นๆเขาก็มีการหักค่าใช้จ่ายแบบนี้ไปก่อนนะครับรวมถึงทหารเนี่ยทหารก็คือ ทางฝั่งของทหารเกณฑ์นี่แหละครับใช่ครับเขาจะมีเงินเดือนให้ในการเป็นทหารเกณฑ์ก่อนแล้วก็จากค่าใช้จ่ายค่ากินเนี่ยแหละครับหักไปในเบี้ยที่ทางราชการหักมาให้แล้วเหลือเป็นเงินสดให้ในตอนนั้นครับซึ่งเป็นระบบที่แต่ที่ยามีนแกพูดเนี่ยบอกว่ามันน้อยจนเกินไปในสภาวะแบบนี้นะครับซึ่งเข้าใจได้ แต่ด้วยสภาวะแบบนี้ที่ยามีนอยู่เมื่อสิบปีที่แล้วเนี่ยครับเศรษฐกิจมันอยู่ในยุครุ่งเรืองนะครับแต่พอมาข้ามสู่ยุคใหม่ตอนนี้ ข้าวยากหมากแพงสุดๆคือเข้าใจสองฝ่ายเลยว่า คือเงินเฟ้อของเราเนี่ยมันก็ทำให้อาหารเนี่ยแพงขึ้นเยอะมากครับรวมถึงเนี่ยครับทางฝั่งของภาครัฐเนี่ยก็ไม่ได้มีเงินเยอะเพิ่มขึ้นกว่าสมัยก่อนนะครับยังมีเงินเนี่ยประมาณเดิมอีกนะครับแล้วนายกสมพรเนี่ยแกก็พูดถึงเรื่อง เอฟ ไอ วี บี ครับแกแกเชื่อมสองเรื่องนี้ไว้ด้วยกันนะครับว่า เรื่องของงบประมาณเนี่ยตอนนี้จำกัดจำเขี่ยมากๆนะครับต้องของงบประมาณเพิ่มจากทางภาครัฐและเอกชนซึ่งน่าจะเป็นภาคเอกชนนะครับเพราะว่า เอฟ ไอ วี บี ตอนนี้มันอุตริในการจัดถ้วยชิงแชมป์โลกสองปีครั้งนะครับไม่ใช่ สามสี่ ปีครั้งนะครับ สองปีครั้งแต่ละรุ่นชิงแชมป์โลก ยังมีชิงแชมป์เอเชียที่จัดทุกปีนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับที่เขาเนี่ยจัดทีขึ้นรวมถึงเปิดรุ่นอายุใหม่อีกด้วยเพียบเลยตอนนี้ครับแล้วจำนวนทีมที่เข้าการแข่งขันจากสมัยก่อนเนี่ยมีทีมไม่เยอะมากเนี่ยชิงแชมป์โลกสมัยนี้เนี่ยทีมเยอะเลยนะ นายกสมพรแกจะนายสมพรแกจะบอกว่าอะไรครับ บอกว่าการไปชิงแชมป์โลกแต่ละแต่ละครั้งแต่ละครั้งในรุ่นเยาวชนนะครับที่ก็ต้องได้เบี้ยเลี้ยงเหมือนกับรุ่นรุ่นพี่เนี่ยครับมันต้องมีไทม์ไลน์ในการไปอยู่ไทม์ไลน์ในการจ่ายเบี้ยเลี้ยงใช้เงินเยอะกว่าเดิมสมัยก่อนเยอะมากๆนะครับสำหรับทีมเยาวชนซึ่งผมไม่อยากจะบอกเลยว่าสมาคมเนี่ยครับถ้าพึ่งเงินแต่ทางภาครัฐเนี่ยถังแตกไปแล้วนะครับถังแตกคือ คือน้าสมพรเนี่ยแกสุดยอดอย่างหนึ่งคือแกพยายามส่งทีมเยาวชนให้ได้ครบทุกทีมทางฝั่งของ เอฟ ไอ บี จัดขึ้นนะครับอันที่จริงเนี่ยทางฝั่งของสมาคมวอลเลย์บอลเนี่ยจะจะไม่ส่งไปชิงแชมป์โลกอะไรก็ได้นะครับ ทีมจากแอฟริกาหรือทีมจากเอเชียบางทีมเนี่ยชิงแชมป์เอเชียยังไม่มาเลยครับเพราะว่าเขาไม่มีตังค์เพราะทัวร์นาเมนต์เนี่ยมันเยอะมากแล้วสมาคมวอลเลย์บอลเนี่ยก็ไม่ได้มีเงินเยอะขนาดนั้นในบางประเทศนะครับอย่างเช่นเวียดนามเนี่ยชิงแชมป์เอเชียบางทีมันก็ไม่ไปนะครับชิงแชมป์โลกบางทีก็ไม่ได้ไปเพราะว่าตังค์ไม่พอก็เลยเพิ่งมาส่งช่วงหลังนี่แหละครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราเนี่ยครับพยายามผลักดันเยาวชนทุกรุ่นเพื่อให้ได้ไปชิงแชมป์โลกเพื่อเป็นประสบการณ์ในการเล่นวอลเลย์บอลอาชีพ แล้วต้องใช้เงินจากการหาสปอนเซอร์ซึ่งสปอนเซอร์หลักๆเนี่ยเขาวิ่งมาเพราะว่าวอลเลย์บอลหญิงครับวอลเลย์บอลหญิงเนี่ยเป็นหัวเรือในการที่จะหาเงินเข้าสู่สมาคมวอลเลย์บอลในการ พี อาร์ ต่างๆเอ่อนักวอลเลย์บอลหญิงเนี่ยก็เลยต้องถวายตัวในการเดินออกงานให้กับ พี อี เอ ออกงานให้กับทางฝั่งของไทยเบฟออกงานให้กับสมาคมออกงานไปกระทรวงนู้นกระทรวงนี้พยายามหาเงินเพื่อมา support ทีมกีฬาอื่นๆเนี่ยครับ รวมถึงเยาวชนแล้วก็ทางฝั่งของทีมชายแล้วก็ ผมว่าถ้าไม่มีเงิน support จากสปอนเซอร์ข้างนอกเนี่ยโอกาสไปแข่งน้อยมากครับที่น้าสมพรแกชี้แจงมานะครับ รวมถึงเนี่ยครับ ทีมหญิงเนี่ยในการเออแกก็พูดถึงการจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกในปีล่าสุด สองพันยี่สิบหก ครับเพราะว่าสื่อเนี่ยจะถามเป็นประจำทุกปีครับว่าวอลเลย์บอลเนชั่นลีกเนี่ยจะจัดหรือเปล่าแกไม่ได้พูดคำว่าจะจัดแม้แต่คำเดียวนะครับ สองพันยี่สิบหก แต่แกพูดว่าถ้าเราจัดอ่ะแล้วก็จัดได้ยอดเยี่ยมอยู่แล้ววอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกแล้วก็จัดได้ดีที่สุดในโลกแต่แกลืมบอกเขาว่าซีเกมเนี่ยแล้วก็จัดได้แย่ที่สุดในอาเซียนนี่ <laughs> แกไม่ได้บอกนะครับแต่แกบอกว่าเนี่ย วี เอ็น แอล ก็จัดได้ดีทุกปีเขาก็รู้อยู่แล้วมาตรฐานเราสูงมากวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกเนี่ยก็จัดได้ดีซึ่งถ้าเทียบกับซีเกมเนี่ย ทางฝั่งของสมาคมวอลเลย์บอลนะครับจัดได้โคตรดีเลย ซีเกมจัดโคตรห่วยครับ ซึ่งแสดงว่าเนี่ยสมาคมพยายามฝ่าวิกฤตตรงนี้เนี่ยไปได้สำเร็จนะครับต้องชื่นชมก่อนเพราะปีที่ผ่านมาเนี่ย คือทางภาครัฐเนี่ยไม่สนใจในการ support กีฬาอะไรเลยครับขนาดซีเกมเนี่ยยัง ยังกล้าทำได้ขนาดนี้คิดดูว่าชิงแชมป์โลกเนี่ยสมาคมไม่รู้ดิ้นรนเลยขนาดไหนนะครับกว่าจะฝ่าวิกฤตนี้มาได้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันซึ่งซึ่งเขาพูดเนี่ย ทางฝั่งสมาคมก่อนเขาไม่เขาไม่ออกมาเคลมตัวเองครับว่าเนี่ยวิกฤตเศรษฐกิจเราผ่านมาได้จะได้ขนาดนี้เนี่ยก็จะยอดเยี่ยมแล้วซึ่งพอดูซีเกมแล้วเปรียบเทียบกับวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกนะครับท่านผู้ชมครับ โอ้โหแสดงว่า ทางฝั่งของชิงแชมป์โลกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกเนี่ย เราเนี่ยครับพยายามหนักมากเพื่อให้ได้ระดับนั้นนะครับ ซีเกมเนี่ยเละเทะเลยนะครับซึ่ง แกพอพูดถึงเรื่องวอลเลย์บอลเนชั่นลีกสองพันยี่สิบหกใช่หรอครับแกบอกว่าการจัดเนี่ยจัดได้ครับเราจัดได้ดีแต่เหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยแกเป็นห่วงทางฝั่งของทีมหญิงมากกว่าครับที่อยากจะพัฒนาทีมหญิงเพื่อให้ได้รอดตกชั้นวอลเลย์บอลเนชั่นลีกหรือไม่ก็ให้หนีห่างทีมอื่นไปนะครับเหมือนกับแกเนี่ยจะเปรียบเทียบในเรื่องของว่าการจัดวอลเลย์บอลหญิง อาร์ วี เอ็น แอล เนี่ยครับถ้าจัดทุกปีทุกปีเนี่ยมันไม่ได้เป็นผลดีกับเราเลยนะครับเพราะว่าทรัพยากรในการจัดการทางฝั่งของเอ่อ ผู้จัดอะไรต่างๆเนี่ยรวมถึงสมาคมที่ต้องไปมีส่วนร่วมในการจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกทุกปีทุกปีนะครับมันทำให้เสียทรัพยากรในการดูแล ทีมชาติหญิงในการแข่งเนชั่นลีกนะครับซึ่งมันทำให้มีโอกาสที่เราเนี่ยจะตกรอบสูงมากซึ่งแกเนี่ยแกพูดตามตรงครับว่าแก วอลเลย์บอลสาวไทยเนี่ยอยู่ในกลุ่มเสี่ยงที่จะตกชั้นเนี่ยตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับในช่วงนี้ครับหลังจากที่มีการประกาศตกชั้นเนชั่นลีกขึ้นมาซึ่งผมว่าแกเนี่ย เป็นห่วงจุดนี้ที่สุดนะครับเพราะมันจะกระทบต่อสปอนเซอร์จะเซ็นสัญญาในปีหน้าอีกนะครับถ้าวอลเลย์บอลเนชั่นลีกเนี่ยตกชั้นมาตั้งแต่กลางปีนะครับสปอนเซอร์ต่างๆที่จะเซ็นใหม่ในช่วงปลายปีกลางปีเนี่ย มันจะมันจะหลุดมันจะไม่มีใครเซ็นสปอนเซอร์ให้เราทันทีแล้วมันก็จะเสียเงินเป็นหลักสิบล้านยี่สิบล้านสามสิบล้านนะครับที่จะ support เรา สี่ห้า ปีนะครับ เพราะว่า อีเวนท์ที่เชิดหน้าชูตาของเราเนี่ยก็คือวอลเลย์บอลเนชั่นลีกถ้าไม่มีเนชั่นลีกเนี่ยผมไม่แน่ใจว่านายกสมพรเนี่ยแกน่าจะรู้แล้วครับว่าคือสปอนเซอร์เนี่ยไอ ทีมที่มา support เลยนะครับที่สินค้าผลิตภัณฑ์เนี่ย เขาน่าจะพูดอยู่นะครับว่าถ้าไม่มีเนชั่นลีกเนี่ยเขาขอถอนตัวนะครับในบางตัวนะครับแล้วน้าสมพรเนี่ยแกก็คงถูกบีฟมาแล้วแกก็คงเครียดในเรื่องนี้อยู่เหมือนกันนะครับรวมถึงไปบีฟทางฝั่งของโค้ชออสด้วยครับว่าเนชั่นลีกเนี่ยถึงแม้ว่าเป็นรายการที่ไซส์เนี่ย ทุกปีทุกปีมีทุกปีเนี่ยแต่การอยู่รอดเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดในการแข่งขันนะครับอาจจะไม่ใช่โอลิมปิกก็เป็นได้ครับถ้า คือถ้าผมมองแบบนี้ครับการอยู่ในเนชั่นลีกและได้เจอกับทีมระดับโลกตลอดเนี่ย เป็นเรื่องสำคัญกว่าโอลิมปิกนะครับ <laughs> ถ้าผมถ้าเทียบตามความคิดเห็นของผมนะครับเพราะมันเกี่ยวกับความอยู่รอดของทั้งสมาคมแล้วความ คืออยู่ทำให้ได้อยู่สบายมากขึ้นนะครับในการไปเนชั่นลีกเพราะว่าถ้าหลุดเนชั่นลีกแล้วเนี่ยในการเล่นระดับโลกเราเนี่ยแทบจะมี ไม่มีทัวร์นาเมนต์ไหนที่เป็นระดับโลกเลยนะครับยกเว้นวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกเนี่ยที่ไปร่วมทุกสามปีหรือสองปีแล้วหรือว่าสี่ปีผมไม่แน่ใจครับผมลืมแล้ว ทัวร์นาเมนต์มันเยอะจัดตอนนี้นะครับแหม ฟังบทสัมภาษณ์เต็มๆเนี่ยจะเห็นได้ว่าน้าสมพรเนี่ยแกพยายามจะเชื่อมโยงครับว่าที่แกไม่ทำแบบนี้เนี่ยเพราะแกกังวลเรื่องนี้อยู่ที่จ่ายเงินให้เท่านี้เนี่ยเพราะความตึงทางด้านของสภาวะเศรษฐกิจต่างๆเนี่ย มันก็ที่ยามีนเขาพูดเนี่ยครับมันเป็นเรื่องที่ถูกต้องครับ แต่ว่าเนี่ยพอดูหลักเหตุและผลนะครับในช่วงที่ยามีนขึ้นมาเล่นชุดใหญ่เนี่ยสิบยี่สิบปีที่แล้วเนี่ยครับสภาพเศรษฐกิจมันไม่ขนาดนี้แถมนะครับ สมาคมวอลเลย์บอลเนี่ยตอนนี้เหมือนกับ แต่ละหน่วยงานเนี่ยครับภาครัฐเนี่ยเขาไม่พยายาม support ทางฝั่งของทีมกีฬานะครับเอาตามตรงก็คือเขาพยายามจะบีบให้มันเป็นกีฬาอาชีพมากขึ้นแล้วก็ทำลีกแล้วก็เอาเงินจากลีกเนี่ยเข้ามา คล้ายๆกับทางฝั่งของมหาลัยเนี่ยแหละครับมหาลัยที่ถูกบีบออกนอกเอ่อ ที่กลายเป็นเอกชนกึ่งๆเอกชนเลยครับที่บรรจุ อาจารย์มหาลัยเนี่ยก็กลายเป็นพนักงานของรัฐอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละครับที่เขาแบบ เขาปรับเปลี่ยนองค์กรใหม่หมดรวมถึงหน่วยงานกีฬาเนี่ย ซึ่งหน่วยงานกีฬาจริงๆทางต่างประเทศเนี่ยครับหาสปอนเซอร์เข้ามาเองเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับพอเขาทำเป็นลีกอาชีพแต่การที่ภาครัฐเข้ามา support เนี่ยก็เพราะว่าอยากให้มีนักกีฬาเนี่ยเพิ่มจำนวนมากขึ้นมากกว่าสมัยก่อนเพราะว่าการอยู่ด้วยด้วยสปอนเซอร์เนี่ยมันต้องเป็นอาชีพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะครับแต่วอลเลย์บอลเนี่ย ยังไม่ได้ขนาดนั้นนะครับโอ้โห พูดมาซะยาวนานขนาดนี้ฟังบทสัมภาษณ์ของน้าสมพรแบบเต็มๆนะครับแล้วจะรู้นะครับว่า มันเกิดอะไรขึ้นทางฝั่งวอลเลย์บอลและความตึงเครียดเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรครับมันรอบด้านซึ่งเราตัวรอดมาได้ในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยมันถือว่าสุดยอดแล้วนะครับในความคิดของผมวันนี้คุณลาไปก่อนแล้วครับท่านผู้ชมครับ
ครับก็วันนี้ในการประชุมคณะกรรมการบริหารสมาคมก่อนที่จะมี การ ได้มาแถลงข่าวเนี่ยนะครับเราก็คุยกันถึงเรื่องนี้ประเด็นหลักของเราก็คือว่าเราได้ทบทวนนะครับช่วงเวลาที่ผ่านมาโดยเฉพาะการแข่งขันซีเกมนะครับแล้วก็รายการแข่งขันรายการต่างๆทุกรุ่นอายุทั้งที่เราไปแข่งขันในระดับเอเชียระดับนานาชาตินะครับซึ่งก็ประสบความสำเร็จบ้างบางทีมก็ยังไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยเราก็ได้กลับมาทบทวนกันแล้วก็คิดว่าในขณะนี้เนี่ยประเทศต่างๆในอาเซียนเราหลายประเทศก็มีการพัฒนาการที่ดีขึ้นในทุกรุ่นอายุนะครับไม่ว่าจะเป็นเวียดนามอินโดนีเซียนะครับ รวมตลอดทั้งฟิลิปปินส์นะครับ รวมทั้งในส่วนของระดับผู้ใหญ่ด้วยระดับทีมชุดใหญ่ด้วยก็มีความชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นเราก็คุยกันว่าหลังจากนี้นะครับจะเชิญผู้ฝึกสอนนะครับในทั้งในส่วนที่เป็นผู้ฝึกสอนหลักนะครับของสมาคมเราและในขณะเดียวกันเราก็จะเชิญผู้ฝึกสอนโรงเรียนต่างๆที่ผลิตนักกีฬาให้เรานะครับโรงเรียนหลักๆเนี่ยมาพูดคุยกันถึงแนวทางในการพัฒนาเพราะแล้วถ้าเรายังอยู่กับที่นะฮะหรือไม่พัฒนามากกว่านี้เนี่ยประเทศอื่นๆก็จะพัฒนาตามเราทันแล้วก็อาจจะ ข้ามก้าวก้าวข้ามเราไปแล้วนะครับในอนาคตได้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ก็เป็นเรื่องที่ทางสมาคมให้ความสำคัญให้ความตระหนักก็คงต้นปีหน้านะครับคงจะได้เชิญผู้สอนมาพูดคุยมาพูดคุยกันว่าเราจะมีแนวทางหรือว่าเพิ่มความเข้มข้นในการพัฒนาอย่างไรซึ่งตรงนี้ก็รวมถึงการที่เราคงจะต้องหาผู้สนับสนุนเพิ่มมากขึ้นในการที่ต้องมาพัฒนาทีมต่างๆเพราะว่าในขณะนี้ ทาง สหพันธ์วอลเลย์บอลโลกก็มีการจัดการแข่งขันแทบทุกทุกรุ่นอายุนะทั้งชายและหญิงเราก็จำเป็นต้องพัฒนานักกีฬาไว้เตรียมความพร้อมไว้ซึ่งก็ต้องใช้งบประมาณส่วนหนึ่งเป็นจำนวนมากนะครับก็แต่ก็ไม่เป็นไรครับก็เป็นภาระของสมาคมที่เราคงจะต้อง พยายามหาแนวทางหาผู้สนับสนุนให้มากขึ้นในอนาคตต่อไปด้วยนะครับ เรื่อง วี เอ็น แอล เนี่ยเราเราเราความจริงเราก็ไม่ได้ ในเรื่องของการจัดการแข่งขันเนี่ยเราไม่ค่อยหนักใจเท่าไหร่นะครับเพราะเรามีประสบการณ์จัดการแข่งขันระดับนานาชาติมามากผ่านการแข่งขัน ชิงแชมป์โลกนะครับผู้หญิงซึ่งก็ได้รับการชื่นชมว่าเป็นการจัดการแข่งขันที่ดีที่สุดนะครับเรื่องการจัดการแข่งขันผมไม่ค่อยห่วงแต่สิ่งที่เราเป็นห่วงก็คือทีมของเรานะครับที่จะต้องพัฒนานะครับต้องจะทำยังไงให้ทีมได้กลับมารวมทีมกันหลังจากไปเล่นอาชีพกันให้มีเวลารวมทีมกันให้ได้มากขึ้นทุกคนมีความพร้อมนะครับเพราะปีหน้านะครับก็เป็นปีที่หนัก นะเพราะว่าเราก็ต้องแข่งกับประเทศต่างๆสำหรับเพื่อที่ได้ ไม่ให้ยังคงอยู่ใน วี แอล นะครับเพราะว่าเราก็อยู่ในในส่วนที่ในโซนที่ต้องต้องพึงระวังตัวเรานะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นเป็นประเด็นหลักที่เราจะทั้งให้ความสำคัญก็คือเรื่องของการพัฒนาทีมนะครับเรื่องการแข่งขันผมยืนยันว่าเราไม่เป็นห่วงครับเรื่องการแข่งขันเรายืนยันว่าเราสามารถจัดการแข่งขันได้ตามมาตรฐานสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติได้อย่างไม่มีปัญหาอะไรนะครับเราพร้อมนะครับแต่สิ่งที่เราจะต้องตระหนักก็คือทีมศักยภาพของทีมที่เราต้องให้ความสำคัญนะเพราะว่าปีหน้าคงการแข่งขันก็คงจะ คงจะเข้มข้นขึ้นอีกนะครับเข้มข้นขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับ
รายการชิงแชมป์เอเชียครับที่อ่าไทยได้ได้เข้าร่วมการแข่งขันครับ แล้วก็จะเป็นการคว้าตั๋วในการไปโอลิมปิกครับ ติดหนึ่งในสาม
ก็ในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียเนี่ยนะครับในช่วงทั้งผู้ชายผู้หญิงนะครับก็เราก็ได้สิทธิ์ผู้ชายเราได้สิทธิ์ในฐานะที่เป็นแชมป์ซีเกมนะครับก็เป็นตัวแทนของภูมิภาคนี้ไปร่วมการแข่งขัน นะครับในส่วนของผู้หญิงเราได้สิทธิ์อยู่แล้วนะครับเพราะเราอยู่ใน แข่งขันในระดับโลกนะครับชิงแชมป์โลกมาเนี่ยเขาให้สิทธิ์อยู่แล้วเรากับเวียดนามก็จะมีทีมที่ไปร่วมงานชิงแชมป์เอเชียในอาเซียนก็คือเพิ่มขึ้นมาก็คืออินโดนีเซียซึ่งได้ที่สามของซีเกมนะครับ ในการแข่งขันเนี่ยมันจะมีความสำคัญมากในปีนี้ก็คือ ทีมที่ชนะเลิศจะได้สิทธิ์เข้าร่วมการแข่งขันโอลิมปิกนะครับไปในตัวซึ่งก็มีมันเริ่มเริ่มเข้มตั้งแต่เรื่องของการเป็นเจ้าภาพนะครับนะครับผู้ชายเนี่ยทาง ญี่ปุ่นนะครับญี่ปุ่นก็ขอเป็นเจ้าภาพเขาก็เขาก็หวังที่จะรักษา มาตรฐานของเขาเพื่อเขาจะได้มีโอกาสไปซีเกมผู้หญิงก็จีนนะครับเพราะฉะนั้น ตรงนี้เนี่ยก็ก็เป็นเรื่องที่หนักแต่เราก็เราก็เป็นหนึ่งในสามประเทศที่ได้แชมป์เอเชียมานะครับก็มีจีนญี่ปุ่นกับเราที่เราก็ได้แชมป์เอเชียถึงสามครั้งแล้วเราก็คิดว่าด้วยศักยภาพของเราเราก็มีความสามารถที่จะ ไปสู่ความเป็นแชมป์เอเชียได้ก็จะใช้ความพยายามให้ดีที่สุดเพราะนี่คือโอกาสนะครับที่เรายังไปไม่ถึงก็คือโอลิมปิกเพราะฉะนั้นในเมื่อมีโอกาสเราก็คงจะต้องทำให้ดีที่สุดแล้วก็จะพยายาม พยายามทำไงให้ได้ไปให้ได้นะครับอันนี้ก็เป็นเป็นความมุ่งหวังของเราก็อยู่ที่ที่เราจะต้องช่วยกันในหลายๆส่วนด้วยกันนะครับ
ดูเหมือนหนทางที่จะไปโอลิม